รวม ห้า มือถือ iQOO นะผมในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ซึ่งจะมีรุ่นอะไรกันเนี่ยก็ไปชมกันเลยครับผม
ผู้ชมอีก เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก ห้าสิบ ไลค์ด้วยนะฮะ
โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะครับผมผมก็จะมาแนะนำมือถือนั่นเองนะผมซึ่งในวิดีโอนี้นะครับจะเป็นแบรนด์ vivo iQOO นั่นเองนะผมอ่าโอเคอ่ะเราไม่พูดทำทำเพลงเราเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะไป let's go ครับผมโอเครุ่นแรกเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยจะเป็น iQOO Neo สิบ นั่นเอง รุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจอเนาะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว มาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค ส่วนตัว refresh rate หน้าจอเนี่ยให้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ แล้วก็ ไอ พี rating เนาะรุ่นนี้จะเป็น ไอ พี หกสิบห้า แล้วก็เวอร์ชัน Android นะผมจะตัวนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชันสิบห้า ครอบด้วย Funtouch โอ เอส สิบห้า นะผมแล้วก็ในเรื่อง ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น Snapdragon แปด เอส Gen สี่ นะฮะแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno แปดสองห้า รุ่นนี้ไม่สามารถใส่ เอส ดี card ได้เนาะแล้วก็ในเรื่องของกล้องเนี่ยตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับมี Ultra Wide แปด ล้าน แล้วก็งานวิดีโอเนี่ยสามารถบันทึกได้ถึง สี่ เค หกสิบ frame rate และทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะผม ส่วนกล้องหน้าเนี่ยสามสิบสอง ล้านเนาะ แล้วก็เรื่องของลำโพงเนี่ยเป็นสเตอริโอ ส่วนลำรูแจ็คเนี่ยไม่มีเนาะ แล้วก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้อยู่ที่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์นั่นเองนะผม รองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ส่วนในเรื่องราคาเนี่ยตัวนี้นะครับ แรม สิบสอง Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสิบ บาทนั่นเองนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลย แล้วก็ในรุ่นที่สองเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยจะเป็น iQOO แซด เก้า นั่นเองนะครับ รุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะผม แล้วก็มาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค แล้ว ส่วนตัว refresh rate หน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิรตซ์นะฮะ ไอ พี rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น ไอ พี หกสิบสี่ แล้วก็เวอร์ชัน Android นะครับ จอนี้นะผมจะเป็นเวอร์ชันสิบสี่ ครอบด้วย Funtouch โอ เอส สิบสี่ เนาะ ส่วนในเรื่อง ซี พี ยู ตัวนี้จะเป็น Snapdragon เจ็ด Gen สาม เนาะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno เจ็ดสองศูนย์ ในเรื่องของ เอส ดี card เนี่ยไม่สามารถใส่ได้เนาะ ส่วนกล้องนะครับอยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน มี Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ frame rate นะครับ แล้วก็ในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ สิบหก ล้านเนาะ งานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยมันได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เท่านั้นนะครับ รูแจ็คไม่มีเนาะ ลำโพงเป็นลำโพงคู่แล้วนะครับ ลำโพงไอตัวแบตเตอรี่เนาะอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นั่นเองนะครับผม ส่วนในเรื่องราคาของรุ่นนี้นะครับ ตัวแรม สิบสอง กิก ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ยอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าได้เลยนะครับผม มาถึงรุ่นที่ สาม แล้วเนาะผม รุ่นนี้เนี่ยจะเป็น iQOO แซด เก้า เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ รุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจอเนี่ยให้มาอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสอง นิ้ว มาพร้อมกับความละเอียดที่ Full เอช ดี Plus นั่นเอง ส่วนตัว refresh rate หน้าจอเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ส่วน ไอ พี rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น ไอ พี หกสิบสี่ แล้วก็เวอร์ชัน Android นะครับจะเป็นเวอร์ชันสิบสี่ ครอบด้วย Funtouch โอ เอส สิบสี่ ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น Snapdragon หก Gen หนึ่ง เนาะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno เจ็ดหนึ่งศูนย์ ในเรื่องของตัว เอส ดี card เนี่ยยังสามารถใส่ได้อยู่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของกล้องเนาะตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับ มี Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล ส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค นั่นเองนะครับ แล้วก็มาถึงกล้องหน้าเนาะตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ แปด ล้านนะครับ ส่วนงานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ นั่นเอง ในเรื่องของรูแจ็คเนี่ยยังมีอยู่นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยให้มาถึง หกพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ สี่สิบสี่ วัตต์นั่นเองนะ โอเคครับในเรื่องราคานะครับ ตัวแรม แปด กิก ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อยู่ที่ ห หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทูบได้เลยนะฮะแล้วก็มาถึงรุ่นที่สี่เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยจะเป็น iQOO แซด สิบ นั่นเองนะครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยเนาะจากทาง iQOO นะผมโอเคมาถึงเรื่องตัวสเปคเครื่องกันเลยดีกว่าเนาะตัวนี้เนี่ยหน้าจอเนาะอยู่ที่ หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้วนะครับมาพร้อมกับความละเอียดที่ Full เอช ดี Plus นั่นเองส่วนตัว refresh rate หน้าจอเนาะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เวอร์ชัน Android เนี่ยรุ่นนี้จะเป็นเวอร์ชันสิบห้า แล้วเนาะแล้วก็ครอบด้วย Funtouch โอ เอส สิบห้า ซี พี ยู เนี่ยตัวนี้จะเป็น Snapdragon เจ็ด เอส Gen สาม นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ Adreno แปดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ในเรื่องของ Micro เอส ดี card เนี่ยไม่สามารถใช้ได้อยู่แล้วเนาะส่วนกล้องเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านมี Depth Sensor สอง ล้านพิกเซลส่วนงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าเนาะอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านนะครับงานวิดีโอก็ Full เอช ดี สามสิบ นั่นเองในเรื่องของรูแจ็ค สามจุดห้า มิลเนี่ยไม่มีเนาะแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยให้มาถึง เจ็ดพันสามร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับโอเคครับผมในเรื่องราคานะตัวนี้เนี่ยแรมแปดกิกความจุสองร้อยห้าสิบหกเนี่ยอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลยนะฮะโอเคครับผมรุ่นสุดท้ายเนาะรุ่นนี้เนี่ยจะเป็น iQOO สิบสาม นั่นเองนะผมซึ่งรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นท็อปสุดณตอนนี้ของ iQOO เลยก็ว่าได้นะครับรุ่นนี้ก็ตัวขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดแปดสอง นิ้วนะครับแล้วก็ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ สอง เค ส่วนตัว refresh rate หน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์แล้วก็ ไอ พี rating เนี่ยรุ่นนี้จะเป็น หกแปด และ หกเก้า ส่วนตัวเวอร์ชัน Android นะครับรุ่นนี้จะเป็นเวอร์ชันสิบห้า แล้วเนาะแล้วก็ครอบด้วย Funtouch โอ เอส สิบห้า ซี พี ยู เนี่ยแน่นอนนะผมเป็นตัวท็อปสุดณตอนนี้เลยนะผมนั่นก็คือ Snapdragon แปด Elite นั่นเองนะครับขนาด สาม นาโนเมตรเนาะส่วนตัวการ์ดจอเนี่ยจะเป็น Adreno แปดสามศูนย์ ในเรื่องของ เอส ดี card เนี่ยไม่มีเนาะส่วนตัวชนิด ROM เนี่ยจะเป็น ยู เอส เอส สี่จุดหนึ่ง แล้วก็ สี่จุดศูนย์ นะครับเออแล้วก็ตัวกล้องเนาะตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับ f-stop เนี่ย หนึ่งจุดเก้า แล้วก็มีเลนส์ telephoto นะผมความละเอียดก็ ห้าสิบ ล้านเช่นเดียวกันนะครับระยะซูม สอง เอ็กซ์ เนาะหรือว่า ห้าสิบ มิลนั่นเองส่วน Ultra Wide เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านเช่นเดียวกันอีกแล้วนะผมอ่าฮะห้าสิบ ล้าน สาม ตัวเลยนะผมส่วนตัวงานวิดีโอเนี่ยอยู่ที่ แปด เค สามสิบ frame rate แล้วก็ สี่ เค หกสิบ frame rate สามารถถ่ายได้เลยนะผมแล้วก็ในเรื่องของกล้องหน้าเนาะอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านนะครับงานวิดีโอกล้องหน้าก็อยู่ที่ สี่ เค หกสิบ frame rate นั่นเองในเรื่องของลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงสเตอริโอแล้วนะครับรูแจ็คไม่มีอยู่แล้วนะผมแล้วก็ในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์เออรองรับชาร์จไวในรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นั่นเองนะผมแล้วก็ในเรื่องราคานะครับตัวนี้ในแรม สิบสอง กิกความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถคลิกที่ตัวตะกร้าทุบได้เลยนะผม โอเคครับผมก็น่าจะประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีคำถามอะไรสงสัยเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันได้เลยเนาะโอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายครับผม